สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย โอ้โห วันนี้ฝนตกครับ กรุงเทพมหานครเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ฝนตกหนักมากเลยครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ เวลา ห้าโมงเย็นครับ โอ้โห ฝนตกหนักมาก ตกอย่างไม่ลืมหูลืมตาเลยครับ เวลาเหมือน ทุ่มสองทุ่มเลย ตกหนักมากๆเลยครับ โอ้โห ดูครับ น้ำเริ่มเต็มถนนแล้วครับ น้ำเริ่ม นองถนนแล้ว วันนี้วันที่สามตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เวลาห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกา ฝนตกหนักมากๆเลย โอ้โห ที่หน้าบ้านครับริมถนน โอ้โห ตกหนักมากๆ นี่ครับ ถนนหน้าบ้าน โอ้โห หนักจริงๆครับ อืม ตกไม่ลืมหูลืมตาเลย ท้องฟ้ามืด ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดตกง่ายๆเลยครับ โอ้โห ละอองฝน หนักจริงๆครับ น้ำเริ่มท่วมแล้วครับ ท่วมน้ำเริ่มเข้าถนนหน้าบ้านแล้ว หนักมากๆ วันนี้พาทุกท่านมาดูฝนตกครับ ตกหนักมากที่กรุงเทพแป๊บเดียวน้ำท่วมแล้วครับ โอ้โห นี่น้ำท่วมถนนเลยครับ โอ้โห หนักจริงๆครับ น้ำท่วมแล้ว หน้าปากซอยหน้าถนนเข้าบ้าน น้ำท่วม โอ้โห ท่วมแล้วครับ พื้น ลงรถที่บ้าน น้ำท่วมเลย โอ้โห ตกหนักจริงๆครับ ท่วมแล้วครับน้ำ นี่คนเดิน โอ้โห ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ